สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกันเช่นเดิมในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูเหมยคนนี้คนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนกันในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กนมีตัวสะกดจำนวนทั้งสิ้นหกตัวนะคะ มีตัวนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ พยัญชนะไทยทั้งหกตัวนี้นะคะ เมื่ออยู่หลังคำคำใดคำนั้นจะถูกจัดอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ เรามาทบทวนคำที่อยู่ในมาตราแม่กนจากคลิปวิดีโอในครั้งที่แล้วกันเลยนะคะเด็กๆ มาอ่านพร้อมกันค่ะ เวียนเทียน ไม้ฟืน ตื่นนอน ไข่ห่าน บ้านเรือน สะพาน ผ้าม่าน เก่งมากๆเลย ไปต่อกันเลยนะคะ ริบบิ้น ชั้นเรียน ชุ่มชื่น ก้อนหิน พรวนดิน อ้วนท้วน ตื่นนอน หุ่นยนต์ ต่อไปกันเลย บวชเณร ธนาคาร อาหาร ทหาร ปัญญา ผลไม้ หยอดเหรียญ ฟุตบอล เด็กๆจะสังเกตสังเกตเห็นว่าทุกคำที่เราได้อ่านมาล้วนเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนและมีตัวสะกดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นนอหนู รอเรือ ลอลิง ยอหญิง หรือลอจุฬา ทุกตัวล้วนเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กนทั้งสิ้นเลย อ่านออกเสียงเป็นตัวนอหนูเหมือนกัน วันนี้นะคะคุณครูก็มีคำมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านฝึกสะกดกัน รวมทั้งหมดสามบรรทัดนะคะ เริ่มต้นจากบรรทัดที่หนึ่งตัวอักษรสีฟ้ากันก่อนค่ะ เด็กๆมาสะกดพร้อมกันนะคะ บอใบไม้สระอะ อ่านว่าบออะบะ บะนอบัน ดอเด็กสระไอ อ่านว่าดอไอได บันได ปอปลาสระอิ อ่านว่าปออิปิ ปินอปิน ปินไม้เอก ปิ่น ตอเต่าสระโอ อ่านว่าตอโอโต ปิ่นโต เด็กๆ คำนี้จะมีสระอะแอบอยู่หลังออ่างนะคะ ออ่างสระอะ อ่านว่าออะอะ งองูสระอุ อ่านว่างออุ งุ งุนองุน งุนไม้เอกงุน อะงุน ต่อไปเลยทอทหารสระเอีย อ่านว่าทอเอียเทีย เทียนอเทียน ขอไข่สระไอ อ่านว่าขอไอไข เทียนไข บันได ปิ่นโต องุ่น เทียนไข ต่อไปเรามาอ่านกัน ฝึกอ่านฝึกสะกดคำกันในบรรทัดที่สองนะคะ ตัวอักษรสีชมพู พร้อมแล้วเรามาเริ่มสะกดกันเลยค่ะ ตอเต่าสระโอ อ่านว่าตอโอโต โตนอตน ตนไม่โทต้น มอม้าสระไอ อ่านว่ามอไอไม้ ไม้ไม่โทไม้ ต้นไม้ ตอเต่าสระอู อ่านว่าตออูตู ตูไม่โทตู้ ยอยักษ์สระเอะ อ่านว่ายอเอะเยะ เยะนอเย็น ตู้เย็น กอไก่สระอ อ่านว่ากออกอกอนอกร กรไม่โทก้อน หอหีบสระอิ อ่านว่าหออิหิ หินอหิน ก้อนหิน วอแหวนสระแอ อ่านว่าวอแอแว แวนอแวน แวนไม้เอก แว่น ตอเต่าสระอา อ่านว่าตออาตา แว่นตา ต้นไม้ ตู้เย็น ก้อนหิน แว่นตา เด็กๆทุกคนยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เรามาดูต่อกันในบรรทัดที่สามนะคะ บรรทัดที่สามที่มีตัวอักษรเป็นสีดำ พร้อมแล้วเรามาสะกดกันเลยค่ะ ทอทหารสระอุ อ่านว่าทออุทุ รอเรือสระเอีย อ่านว่ารอเอียเรีย เรียนอเรียน ทุเรียน บอใบไม้สระอา อ่านว่าบออาบา บานอบาน บานไม่โทบ้าน คอควายสระอ อ่านว่าคออคอ คอนอคอน คอนไม่โทคอน กอไก่รอเรือสระอะ อ่านว่ากอรออะ กระพอพานรอเรือสระอัว อ่านว่าพอรออัวพรัว พรัวนอพรวน กะพวน ทุเรียน บ้าน ค้อน กระพวน เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆคนเก่ง พร้อมแล้วมาเริ่มอ่านเป็นคำกันเลยค่ะ บันได ปิ่นโต องุ่น เทียนไข ต้นไม้ ตู้เย็น ก้อนหิน แว่นตา ทุเรียน บ้าน ค้อน กระพรวน อ่าเด็กๆค่ะ กระพรวนคือเป็นลักษณะคล้ายๆสร้อยคอเป็นกระดิ่งอะค่ะ เอาไว้ใส่เป็นสร้อยคอให้สัตว์นะคะ เขาเรียกว่ากระพวนนะคะ ให้เด็กๆทุกคนจำคำเหล่านี้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาคำเหล่านี้ไปเติมในใบงาน เอาไปเขียนในใบงานของเรานะคะ เด็กๆอ่ะให้เด็กๆทุกคนหยิบใบงานของเราขึ้นมา หยิบใบงานของเราขึ้นมาแล้วเปิดมาในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เปิดมาในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในใบงานนี้จะมีจำนวนข้อทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ มีจำนวนข้อทั้งหมด สิบสอง ข้อ มีภาพให้เด็กๆดูทั้งหมด สิบสอง ภาพ เริ่มต้นจากภาพแรกคือภาพตู้เย็นนะคะ เราดูไปพร้อมๆกัน ภาพที่สองคือ ค้อน ภาพที่สาม บ้าน ภาพที่สี่ ก้อนหิน ภาพที่ห้า เทียนไข ภาพที่หก กระพวน กระพรวนนะคะ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นคล้ายๆสร้อยเอาไว้ใส่ที่สัตว์นะคะ ต่อไปต้นไม้ ภาพที่แปดค่ะ แว่นตา ภาพที่เก้า ทุเรียน ภาพที่สิบ ปิ่นโต สิบเอ็ด องุ่น องุ่นในภาพเป็นสีแดงนะคะ แต่จริงๆองุ่นจะเป็นสีม่วงไม่ก็สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์ใหม่ สีแดง ต่อไปนะคะ ภาพที่สิบสอง คือภาพบันไดนะคะ ให้เด็กๆเอาคำในหน้าที่เราอ่านเมื่อสักครู่นะคะ ในหน้าที่ผ่านมาเอามาเติมให้ตรงกับภาพ เหมือนภาพนี้เป็นภาพตู้เย็นก็ให้เด็กๆเอาคำว่าตู้เย็นมาเขียน เขียนให้ครบเลยนะคะ สิบสอง ภาพ เอาคำมาเติมให้ตรงกับภาพนะคะ เน้นย้ำนะคะ สำหรับทุกครั้งที่เราเขียนนะคะ ให้เราเขียนด้วย ตัวบรรจงเต็มบรรทัดหัวกลมหลังคาโค้งนะคะเด็กๆ ในหน้านี้หวังว่าเด็กๆทุกคนทุกคนคงทำได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปต่อในหน้าต่อไปเลย อ่ะสำหรับหน้านี้นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า ให้เด็กๆระบายสีคำที่อยู่ในมาตราแม่กน แล้วนำคำไปเขียนแล้วก็แต่งประโยคนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าคัพเค้กนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคัพเค้กอ่ะเด็กๆดูนะคะ มาตราแม่กนที่เราได้เรียนไปทั้งหมดจะมีตัวสะกดอยู่หกตัวนั่นเอง ก็คือมีตัวพยัญชนะอยู่หกตัว ก็คือตัว นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เมื่อไหร่ที่พยัญชนะทั้งหกตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งไปอยู่ท้ายคำ คำนั้นก็จะ อยู่ในมาตราแม่กน คือเราจะเอาคำนั้น ให้อยู่ในมาตราแม่กนนะคะ เราจะระบายสีคำนั้นอ่ะ เรามาดูการคำแรกที่อยู่ในมาตราแม่กนคือคำว่าอะไรเอ่ย ดูจาก อ่าคำแรกนะคะ คือคำว่า แหวนค่ะ หอหีบวอแหวนสระแอ อ่านว่าหอวอแอแหวแหวนอแหวน คำนี้มีตัวสะกดเป็นตัวนอหนู อ่าเรามาช่วยหากันต่อเลย คำที่สองที่อยู่ในมาตราแม่กนนะคะ อ่าเจอแล้วยัง อ่าคำที่สองคือคำว่า บ้าน บอใบไม้สระอา อ่านว่าบออาบา บานอบาน บานไม้โท บ้านนะคะ คือคำว่าบ้าน คำนี้มีตัวสะกดเป็นตัวนอหนูเหมือนกัน อ่ามาช่วยกันหาต่อ คำไหนอีกนะ อ่าเจอแล้ว คำนี้ อ่านว่า ปิ่นโต ปอปาสระอิ อ่านว่าปออิปิ ปินอปิน ปินไม้เอก ปิ่น ตอเต่าสระโอ อ่านว่าตอโอโต ปิ่นโต คำนี้มีตัวสะกดเป็นนอหนู คือคำว่าปิ่นเนี่ยมีนอหนูเป็นตัวสะกด อ่ะคำต่อไปคือคำว่า น้ำตาล นอหนูสระอำ อ่านว่านออำนำ นำไม้โท น้ำ ตอเต่าสระอา อ่านว่าตออาตา ตาลอตาล น้ำตาล น้ำตาลมีลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆ คำว่าน้ำตาลมีลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะ อ่ะ มาหากันต่อเลย คำต่อไปคือ กุญแจ กอไก่สระอุ อ่านว่ากออุกุ กุยอ กุล จอจานสระแอ อ่านว่าจอแอแจ กุญแจ คำว่ากุญแจมีตัวสะกดก็คือตัวยอหญิงนั่นเอง ยอหญิงอ่านออกเสียงเหมือนตัวนอหนูนะคะ มาหากันต่อเลย คำต่อไปคือคำว่าเต้น ตอเอเต เตนอเต็น เต็นไม้โท เต้น คำว่าเต้นมีตัวสะกดคือตัวนอหนูนั่นเอง และคำต่อไปคือคำอะไรนะ อ่า คำว่าเดิน ดอเด็กสระเออ อ่านว่าดอเออเดอ เดอนอ เดิน มีตัวสะกดคือตัวนอหนูนั่นเอง คำต่อไปคือคำว่า อาหาร ออ่างสระอา อ่านว่า ออาอา หอหีบสระอา อ่านว่าหออาหา หารอ หาร อาหาร มีตัวสะกดคือตัวรอเรือนะคะ ดูซิหมดแล้วยัง หมดแล้วยังนะ อ้าว ยังมีอยู่ มาสะกดกันเลย คำนี้อ่านว่า ไข่ตุ๋น ขอไข่สระไอ อ่านว่าขอไอไข่ ไข่ไม้เอก ไข่ ตอเต่าสระอุ อ่านว่าตออุตุ ตุนอตุน ตุนไม้จัตวา ตุน ไข่ตุ๋น คำต่อไป ลอลิงสระอำ อ่านว่าลออำลำ ทอทงสระอา อ่านว่าทาอา ทออาทา ทารอทาน ลำธาร คำนี้มีตัวสะกดคือตัวรอเรือ อ่าหมดแล้ว เอามาอ่านเป็นคำพร้อมกันนะคะ แหวน บ้าน ปิ่นโต กุญแจ น้ำตาล เต้น เดิน อาหาร ไข่ตุ๋น ลำธาร อ่ะ ให้เด็กๆเอาคำที่เด็กๆขีดเส้นใต้เนี่ย ที่ขีดเส้นใต้ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับของคุณครูนะคะ คุณครูไม่สามารถระบายสีให้ได้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีอีกหนึ่งครั้ง เวลาระบายสีให้เด็กๆระบายแบบตัดขอบนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราระบายทึบลงไปจะทำให้เรามองไม่เห็นตัวอักษรข้างใน ดังนั้นเราต้องระบายตัดขอบให้สวยงามนะคะ อ่ะ เมื่อกี้หลังจากที่เราขีดเส้นใต้แล้ว เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาคำที่เราขีดเส้นใต้คำที่เราระบายสีเนี่ย ไปแต่งประโยค ของเด็กๆจะอยู่ข้างล่างคือหน้านี้นะคะ ตรงนี้อ่านว่าคำให้เอาคำที่เราเขียนเมื่อกี้มาเติม แล้วหาตัวสะกดแล้วมาแต่งประโยค คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งคำเท่านั้นหนึ่งคำเท่านั้น คำแรกคือคำว่าแหวน คำว่าแหวนคือคำที่เราขีดเส้นใต้เมื่อกี้อ่ะเอาให้เราดูคำว่าแหวน คำว่าแหวนตัวสะกดของคำว่าแหวนคือตัวอะไร ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังคำคำนั้น เหมือนคำนี้คำว่าแหวน พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังคือตัว นอหนู เราก็เติมนอหนูลงไปแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้เราแต่งประโยคโดยที่มีคำว่าแหวนอายกตัวอย่าง ครูแต่งประโยคว่าชูใจซื้อแหวนให้มานีแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะแต่งประโยคเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ความคิดของเรา เหมือนคำที่สองให้เด็กๆเอาคำที่เราขีดเส้นใต้เมื่อกี้อ่าเมื่อกี้คุณครูจำได้ว่า เรามีขีดเส้นใต้คำว่าอะไรด้วยนะ อ่าคุณครูมีคำว่า ปิ่นโตใช่ไหม เนี่ยเอาคำว่ากุญแจก็ได้อ่านเนี่ยคำว่ากุญแจสมมุติว่ามีกุญแจนะแล้วตัวสะกดของกุญแจคือยอหญิงให้เราแต่งประโยคตรงนี้ เช่น ครูเหมยมีกุญแจแบบนี้เออให้เด็กๆเอาคำที่เราขีดเส้นใต้ที่อยู่ข้างบนมาเติมตรงนี้นะคะเอาคำที่เราขีดเส้นใต้เมื่อกี้มาเติมตรงนี้แล้วก็หาตัวสะกดตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังเอามาเติม แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆแต่งประโยคโดยเอาคำที่อยู่ข้างหน้ามาแต่งประโยคให้ครบทุกข้อเลยโอเค อ้าว สำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยคลิปวิดีโอภาษาไทยของเราก็ได้จบลงแล้ววันนี้นะคะเราได้เรียนกันในเรื่องของมาตราแม่กนนะคะมาตราแม่กนมีตัวสะกดทั้งหมดหกตัว มีตัวหนู รอเรือลอลิงวอแหวน อ๋อไม่ใช่วอแหวนไม่มีเอามาอีกหนึ่งรอบมาตราแม่กนมีตัวสะกดทั้งหมดหกตัวหกตัวหกตัว หนึ่งนอหนู รอเรือลอลิง ลอจุฬา ยอหญิง แล้วก็นอเนนทั้งหกตัวนี้เป็นตัวพยัญชนะที่อยู่ในมาตราแม่กนทั้งสิ้นเลยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราได้ทำใบงานไปทั้งหมดสองใบงานนั่นคือใบงานในหน้าที่ยี่สิบสองและใบงานในหน้าที่ยี่สิบสามสำหรับนักเรียนคนใดที่ ฟังคลิปวิดีโอไม่ทันหรือเขียนตามไม่ทันจดตามไม่ทันนะคะก็สามารถเลื่อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านฝึกสะกดฝึกแต่งประโยคด้วยนะคะ เพื่อจะให้เราเป็นคนดีและเป็นคนเก่งในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วหมดเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะ